วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีดังกล่าว ณ อาคารเครื่องเกียรติยศประกอบศพ กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน วัดป่าเลไลยก์วรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี